สวนน้ำอำเภอเขมราฐนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งมือนะครับ เร่งมือ เปิดให้ทันสงกรานต์นะครับ ดีใจแทนเด็กๆนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะนู่นนะครับ เต็มพื้นที่นะครับตรงนี้ ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยนะครับสำหรับสวนน้ำเนี่ย ทำทีเดียวมันเสร็จไม่ทันนะครับ น่าจะเร่งเปิดใส่ช่วงสงกรานต์นะครับเนี่ย อยู่กับเจ้าซานิ SY35U นะครับ ไซส์เล็กมินิ ปีหน้านี้น่าจะเต็มพื้นที่นะครับสำหรับปีหน้า บรรยากาศร้อนๆนี่เด็กๆชอบนะครับสำหรับการเล่นน้ำนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นน้ำพุนะครับ ออกตรงหัวเห็ดนะฮะ น้ำพุ มีสไลเดอร์ทั้งหมดก็หนึ่งหนึ่งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เล่นกันมันเลยนะครับสงกรานต์นี่ อากาศร้อนๆนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับคร่าวๆ สวนน้ำอำเภอเขมราฐนะครับ อันนี้ก็เร่งมือนะครับ เพื่อจะเปิดในช่วงเดือน เมษายนนะครับ หรือว่าสงกรานต์นั่นเองนะครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยวกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ ถ่าย ให้ชมนะครับว่าเขากำลังทำอะไรนะครับ ว่ามีสวนน้ำมีอะไรที่ไหนนะครับ หรือว่าเขากำลังทำอะไรนะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอเขมราฐนะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้เข้าไปร่วมงานนะครับ เหมือนอย่างตรงนี้นะครับ ผมก็จะถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับ อำเภอเขมราฐนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลง อะไรไปบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับสวนน้ำอำเภอเขมราฐนะครับ แล้วก็ เจ้าซานี SY35U นะครับ